แต่ลำนี้ลำซ้อมไม่ใช่ลำ
อันนี้เป็นน้องวาวานะครับครั้งล่าสุดได้เหรียญเงิน
โอ้แต่นี่ลำซ้อมอีกอะ
เอฟ สาม เอ็น ที่นครสวรรค์กีฬาแห่งชาติ วันนี้ก็ถือว่ามาเคาะสนิม ว่างเว้นจากการเรียนก็มาลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้
กล้องหมดสภาพแล้วเหลือขีดเดียว จะไปขอถ่ายเพื่อน
นี่เป็นคุณพ่อไปไหนไปด้วยช่วยยกเครื่องนะครับเช็ดเครื่อง ชาร์จไฟนะนี่หน้าที่ของพ่อนะครับ <laughs> รวมทั้งเป็นสารถี เริ่ม
เจ็ดร้อย
ยังไงแผ่นป้ายเอาไว้ด้วยนะครับแผ่นป้าย
โอ้ยฝีมือแล้วแค่นี้นะ
เออหมุนอย่างนี้เลยเหรอ
อ่าเล่นใกล้ๆต่ำๆ
ได้ขึ้นยังไม่ได้
อ่าสำหรับผมเองนี่มองไม่ทันนะครับทางไหนหัวทางไหนหางเพราะว่าผู้เฒ่าแล้วครับอายุห้าสิบเจ็ดปี อ่าใกล้จะเกษียณแล้วมองไม่ทัน
คอติดมือหมา คอค้าง ติดมือมือ อ่าสงสัยมันใจโลห้านัด
<laughs>
แบบมันค้างอากาศ
ให้ผมพลาดท่าบินครับกรรมการให้คะแนนไม่พลาดด้วย
มันไม่หยุดเลยใช่ปะพอมันไม่หยุดเลยเนาะ
ไม่หยุดฮะ
<laughs>
อันนี้อันนี้ตามไม่ทันใช่ไหมเนี่ย คะแนนนี่กดไม่ทันเลยเป็นมวยเนี่ย
อุปกรณ์ก็ต้องถึงนะ
ถ้ามีงานแข่งฮอตอนนี้
เออก็มาเล่นก็มาเล่นโชว์โดยเฉพาะ
อาบป้ามันอาบอยู่
ก็มาเล่นโชว์โดยเฉพาะเนาะ
อาบป้าอยู่ไงไม่มีสิทธิ์พูดใดๆเลย
ยี่สิบห้าวิครับ
อ่าพูดได้แล้ว
ชอบขนาดเลยท่านี้นี่นะ โอ้โห หงายท้อง ไปตั้งสิบที
เจ็ด หก ห้า สี่
สี่สามสองหนึ่ง
หมดเวลาครับ
ศูนย์ อ่า โอเคครับปรบมือด้วยครับผมอ่า นักกีฬาทั้งหมดสี่ให้ ท่านผู้ชมได้ดูนะครับถือว่าทุกๆท่านนั้นมีความสามารถ ต้องมีการพัฒนาต่อเติมขึ้นไปอีกนะครับ